นี่คืออาการของคนที่ได้ทานคำหลวงดีท้อคเมื่อคืนนี้ โอ้ มันยอดมากเลยค่ะที่รัก กำมือไว้ แล้วเบ่งขี้ไปพร้อมกัน ฟินอย่างบอกไม่ถูก ถ่ายไหลลื่น โล่ง ไม่ปวดบิด แถมยังชำระล้างสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ รู้สึกได้ถึงความสุขกายสบายพุง เพิ่งรู้ว่าลำไส้สะอาดปราศจากโรค มันดีอย่างนี้นี่เอง เป็นเพราะตัวนี้เลยคำหลวงดีท้อคสมุนไพร ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติทั้ง เจ็ด ชนิด ส้มแขก เมล็ดกาแฟเขียว ขมิ้น ชาเขียว หัวบุก มะขามป้อม และสาหร่ายเคล ตัวยาเป็นสมุนไพรอัดเม็ด ดูดซึมเร็ว ทานง่าย กลิ่นไม่แรง เม็ดจิ๋วแต่ทรงพลัง บรรจุ สี่สิบห้า เม็ด ทานได้นานถึงเดือนครึ่ง ว้าว ยิ่งทานต่อเนื่อง ยิ่งเห็นผล ตื่นเช้ามา ถ่ายคล่องถ่ายง่าย ไม่ปวดบิดให้ขี้ไหลไปดั่งใจคิด เพราะคำหลวงเราดูแลลำไส้ของลูกค้ามาตลอด การันตีด้วยยอดขายล้านกระปุก สั่งเลย ไม่ต้องคิดเยอะ เฉพาะ ห้า ท่านแรกที่ได้ดูคลิปนี้ วันนี้เท่านั้น เพียงทักหาเราเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ